สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัท ยู เอ ซี เจ ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ ข่าววันนี้นะคะนำเอานวัตกรรมน่ารักน่ารักของเจ้าหนูน้อยของคุณแม่ นั่นก็คือผ้าอ้อมสวยเก๋ที่ชื่อว่าซูโม่ผลงานออกแบบโดยโลอิซ่าคาเฟลผ้าอ้อมซูโม่นะคะ เป็นผ้าอ้อมชนิดซักได้ ที่ใช้ผ้าซีเซล ซึ่งทำมาจากสาหร่ายและยูคาลิปตัส จะมีคุณสมบัติก็คือสามารถต้านแบคทีเรียและสะและสารต้านอนุมูลอิสระจึงดีต่อผิวของเด็กทารกนะคะ แถมยังออกแบบให้เป็นวัสดุชนิดเดียวทั้งแผ่นเพื่อง่ายๆต่อการรีไซเคิลผ้าอ้อมซูโม่จะมีชั้นจะมีสามชั้นนะคะ ชั้นในสุดเนี่ยจะนุ่มเพื่อสัมผัสที่สบายที่สุดสำหรับผิวทารก โดยสามารถดูดซับของเหลวได้ในระดับหนึ่ง ชั้นกลางจะเป็นตัวดูดซับของเหลว และชั้นนอกจะมีคุณสมบัติที่จำเป็นมากก็คือการกันน้ำเพื่อป้องกันการซึมออกมาของของเหลว โดยการกันน้ำนั้นนะคะ ได้ใช้เทคโนโลยีการกันน้ำ Eco Repel ของบริษัท Schoeller ที่สามารถทำให้ผ้าเนี่ยมีคุณสมบัติในการกันน้ำได้ โดยยังสามารถย่อยสลายและรีไซเคิลได้อยู่ ตรงนี้แหละค่ะที่ต่างจากผ้าอ้อมส่วนใหญ่ในตลาดที่กันน้ำด้วยวิธีเคลือบโพลีเอสเตอร์หรือโพลียูรีเทน ทำให้ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ ซูโม่นะคะ ไม่มีแถบยางยืดสังเคราะห์ใช้การถักทอเส้นใยแบบไหมพรม ซึ่งสามารถเพิ่มความยืดหยุ่นได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวิธีการสวมใส่ด้วยการผูกรัด ที่ดูแล้วญี่ปุ่นมากๆ แทนการติดตะขอตัวยึด ซึ่งมักจะเป็นปัญหาต่อกระบวนการรีไซเคิล นอกจากนี้นะคะ ซูโม่ยังทนทานต่อการขูดขีด และสามารถซักด้วยเครื่องซักผ้าได้อย่างไม่มีปัญหา สมแล้วที่ผ้าอ้อมชิ้นนี้นะคะ ชนะรางวัล Swiss Gem Design Award ซึ่งเป็นรางวัลการออกแบบระดับนานาชาติ ขอขอบคุณข้อมูลจากบริษัท เอส ดี เจ Inter จำกัด นวัตกรรมสุดว้าวจริงๆด้วย ลดการใช้ผ้าอ้อมแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เลี้ยงเจ้าตัวน้อยแบบวิธีธรรมชาติเพื่อช่วยธรรมชาติไปด้วย สำหรับตอนนี้นะคะ ไว้แค่นี้ก่อน ตอนหน้าเจอกับนวัตกรรมอะไรไว้ติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก้อยและ TIPMSE Talk คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยมีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนเรื่องราว เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับ TIPMSE เนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook ของ TIPMSE T I P M S E T I P M S E แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ามา talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ